สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Soulmate Axe นะครับ วันนี้มาเจอกันใน game FIFA 17 นะฮะ โอเค นี่จะเป็นการเปิดแพ็คใน FIFA 17 ครั้งแรกของผมนะครับ โอเค มาดูกันเลยครับว่าจะได้อะไรกับนี่ครับ Prime Gold Player Pack นะฮะ จะมี สิบสอง Player สิบ Gold หก Rare นะครับ ขาย เหลือเวลาขายอีกหนึ่ง day สามชั่วโมงนะครับ โอเค ไปกันเลยครับ แพ็คแรก นะ ใช้ FIFA Point นะครับ โอเค ไป ลูกาคูนะครับ <laughs> บูโน่ ลัสโต นอกนั้นก็ไม่รู้จัก โอเค แพ็คต่อไปครับ ไป ทำไมไม่มีลิเวอร์พูลมาบ้างวะ โอเค แพ็คต่อไปครับ เออน่าจะแพ็คสุดท้ายนะครับ ไปเลยครับ ขอโดนๆสักทีดิ มาสุคิด โอ้ โอเคครับ วันนี้ก็ พอแค่นี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามที่channel ของผมด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็สวัสดีครับ